สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีน แล้วก็ยังคงประทับใจอยู่กับลมหนาวแล้วก็สองเรานะคะ เรื่องนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ ก็ปิดตำนานรักของหลินอี้หยางแล้วก็อินกั่วค่ะ ซึ่งเป็นคู่ที่น่ารักทะลุจอออกมาเลยนะคะสำหรับน้องลีโอแล้วก็น้องเจ้าจินไม้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ในตอนจบนี่ก็ถือได้ว่า ค่ะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆของชีวิตของพวกเขาสองคนนะคะ ก็เน้นอีกทีว่าเนื้อหานั้นก็ไม่ได้เข้มข้นแบบแข็งแรงดราม่าอะไรนะคะ เป็นเรื่องที่พวกเราดูกันไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มีความเรียกว่ามีความน่ารักของเคมีนะคะ ของพระเอกนางเอกนั่นเองค่ะ แล้วที่สำคัญเรื่องนี้นะคะ ก็จบลงด้วยความสุขนะคะ happy ending มากๆเลยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเราก็ต้องแบบยินดีต้อนรับตัวละครหลักหลายๆตัว ซึ่งทำให้เรื่องมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลินอี้หยางนะคะ อินกั่วเอง เมิ่งเสี่ยวตงเอง แล้วก็หลินหลินนะคะ แล้วก็ยังมีตัวละครอื่นๆด้วย ซึ่งแต่ละคนนั้นต่างก็มีเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ จริงๆในนิยายต้นฉบับเนี่ยรายละเอียดมันมากกว่าในละคร แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าละครก็เอาแต่ไฮไลท์มานะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ทำให้พวกเราก็เต็มอิ่ม แต่ก็อยากจะเห็นในรุ่นลูกๆของพวกเขานะคะ เพราะว่าลูกๆของพวกเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกของหลินอี้หยางกับอินกั่วนะคะ ก็มีความสัมพันธ์อันดีกับลูกๆของเมิ่งเสี่ยวตงแล้วก็หลินหลินด้วยนะคะ ก็บอกแล้วว่าแต่ละคนแต่ละครอบครัวเนี่ยพวกเขาก็มีเรื่องราวของพวกเขา แต่ว่าในความเป็นเพื่อนพวกเขาก็ยังพานะคะ รุ่นเยาว์ๆนั้นได้มาพบกัน แล้วก็เส้นทางการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ความภาคเพียร ใน กีฬาที่พวกเขาสนใจพวกเขาก็ถ่ายทอดให้กับลูกๆด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูนะคะ ในตัวละครที่เป็นเมิ่งเสี่ยวตงกับหลินหลินบ้างนะคะ คู่นี้ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างเมิ่งเสี่ยวตงกับหลินหลินนั้นมีความซับซ้อนมากๆ แล้วก็มีความลึกซึ้งด้วยนะคะ แม้ว่าพวกเขานั้นจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าพวกเขาต่างก็มีความรักอันลึกซึ้งต่อกันอยู่ในใจนะคะ เรารู้สึกได้จากการถ่ายทอดออกมาจากคุณหวังชิงเย่นะคะ ก็ถือได้ว่าแสดงเก่งมากทักษะการแสดงดีนะคะ หลังจากที่พวกเขาต้องประสบกับการแยกย้ายกันนะคะ ก็มีเป็นช่วงๆเนาะจากนั้นก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วในที่สุดนะคะ พวกเขาก็ตระหนักค่ะถึงความสำคัญของกันและกันนะคะ คือคู่นี้ใช้เวลาเยอะเนาะแล้วก็มาค่ะ รวมตัวกันนะคะ มาอยู่ด้วยกันเริ่มต้นการเดินทางของชีวิตคู่ด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในที่สุดไอ้ความภาคเพียรแล้วก็ ความพยายามของทั้งสองฝ่ายค่ะที่แบบจะปรับจะจูนทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะมารวมตัวกันได้นะคะทำในสิ่งที่พวกเขารักได้ด้วยแล้วก็ได้อยู่กับคนที่พวกเขารักด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเผชิญกับความท้าทายแล้วก็อนาคตข้างหน้าร่วมกันนะคะณจุดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆนะคะอีกหนึ่งเรื่องถัดจากเรื่องของพระเอกแล้วก็นางเอกของพวกเรามานะคะต่อมานะคะเป็นเรื่องของการถึงแก่กรรมเสียชีวิตของอาจารย์นะคะของเทรนเนอร์ของอาจารย์ของพระเอกของพวกเรานะคะซึ่งเขานั้นก็เป็นบุคคลสำคัญในเรื่องมากๆนะคะแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญในเมืองตงชินด้วยนะคะซึ่งการฝึกฝนแล้วก็การดูแลหลินอี้หยางแล้วก็ลูกศิษย์คนอื่นๆนั้นนะคะคือเขาเป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นมากๆนะคะไม่ได้ดูแลเฉพาะการสอนบิลเลียดแบบสนุกเกอร์อะไรเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นเรื่องราวของกำลังใจจิตใจนะคะแต่ว่าก็ต้องมาเสียชีวิตอย่างกระทันหันค่ะก็แน่นอนว่าทำให้ทุกคนเสียใจแล้วก็คิดถึงเขานะคะโดยเฉพาะหลินอี้หยางพระเอกของพวกเรานะคะซึ่งอาจารย์เขานั้นก็เป็นแบบ เป็นที่ปรึกษาที่สำคัญในชีวิตของเขามากๆแล้วก็เป็นคนที่แบบคอยดึงเขาคอยให้กำลังใจนะคะซึ่งหลังจากที่คุณเหอนะคะอาจารย์เหอของพวกเราจากไปแล้วเนี่ยหลินอี้หยางก็ร้องไห้อย่างเศร้าใจในตอนกลางคืนนะคะซึ่งเราคนดูเราก็น้ำตาซึมไปด้วยเลยค่ะนึกถึงพระคุณของอาจารย์เหอนะคะแล้วก็เรื่องราวของตัวเขาเองกับอดีตนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะณจุดนี้นะคะก็ต้องรู้สึกแบบโอ้แสดงความขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านอาจารย์เหอเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ฉากนี้นะคะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งฉาก ของซีรีส์เลยนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเรื่องราวของความรักแบบชายหญิงแต่ว่าเป็นเรื่องราวของความผูกพันนะคะของลูกศิษย์แล้วก็อาจารย์นั่นเองค่ะในชีวิตของคนทุกคนนะคะก็ย่อมมีพายุที่คาดไม่ถึงเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าพายุชีวิตซึ่งมันก็จะไปเข้ากับเนื้อเรื่องนะคะซึ่งชื่อนิยายภาษาจีนเนี่ยมันแปลว่าความรักในไอพายุหิมะนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้ราบเรียบค่ะแต่ว่ามันก็ยังคงมีความรักอยู่ในนั้นนะคะซึ่งในเรื่องนี้จะแสดงให้พวกเราเห็นว่าเพียงแค่มีความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อมั่นอย่างมั่นคงเท่านั้นคือไม่ยอมปล่อยมือแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะคะทั้งเรื่องงานแล้วก็ทั้งเรื่องชีวิตด้วยค่ะถึงจะนะคะคนคนนั้นถึงจะสามารถที่จะไปบรรลุนะคะเป้าหมายประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นต้องมีศรัทธาแล้วก็ความเชื่อมั่นแล้วก็มีความมั่นคงนะคะแล้วก็บวกกับความภาคเพียรด้วยจะนอนอยู่เฉยๆก็ไม่สามารถจะพาให้เราไปประสบความสำเร็จในด้านไหนได้นะคะซึ่งในตอนจบของละครนะคะในเวอร์ชันละครก็ทำให้เราดูมีความสุขแหละแต่มันก็ เต็มไปด้วยความเสียใจในเรื่องของอาจารย์เหอแล้วก็ถือได้ว่าถ้าเราคิดย้อนอีกทีหนึ่งมันก็จะเหมือนกับภาพชีวิตของคนนี่แหละมันก็ค่อนข้างเรียวมากๆนะคะสำหรับเราด้วยค่ะไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับความยากลำบากแล้วก็ความท้าทายใดๆนะคะตราบใดก็ตามที่เราก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญมีความยืนหยัดในความฝันนั้นแล้วก็นอกจากนี้แล้วอย่าลืมค่ะทนุถนอมความรักนะคะของอย่างครอบครัวนะคะก็ต้องทนุถนอมไว้แล้วก็ความรักของสามีภรรยาของแฟนกันอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องทนุถนอมไว้เช่นเดียวกันถ้าเรานะคะละเลยปุ๊บเนี่ยเราจะต้องสูญเสียไปอย่างแน่นอนค่ะดังนั้นแล้วนะคะในชีวิตชีวิตหนึ่งเนี่ยก็ควรจะเก็บเกี่ยวความสุขนะคะในที่สุดแล้วก็เหมือนกับว่าตอนจบก็ควรที่จะให้มันเป็น happy ending นะคะเพราะเราไม่รู้ว่าชาติหน้าพวกเรานั้นจะได้เกิดมาหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้มันดีตั้งแต่ชาตินี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่าโอเคตัวละครทุกตัวก็มีความต่อสู้นะคะแล้วก็ไล่ตามแสงสว่างของตัวเองนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปได้ดีในอนาคตเนี่ยนะคะก็คือมันต้องมีศรัทธาแล้วก็ความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการสิ้นสุดของเรื่องราวเนี่ยมันก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะคะเพราะอย่างในละครเนี่ยมันจบไปแล้วก็จริงแต่จริงแล้วพวกเขาเนาะก็ยังมีชีวิตต่อๆไปอีกหลังจากที่ละครจบนะคะเพื่อนๆก็ถือได้ว่านะคะมันก็เหมือนกับสิ่งที่เป็นเรื่องราวนะคะในชีวิตของเรามันก็มีการเริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันไปเริ่มต้นที่จุดไหนมันไม่ได้ต้องย้อนกลับมาที่จุดศูนย์มันอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ที่จุด100นะคะไปที่แบบ ไป200อะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพร้อมแล้วก็ยอมรับนะคะที่จะเผชิญความท้าทายที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหวังนะคะหวานก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะค้นพบความสุขนะคะแล้วก็ความสำเร็จของตัวเองด้วยนะคะ enjoy กับทุกสิ่งอย่างรอบๆตัวเล็กๆน้อยๆก็ enjoy ไปเถอะค่ะหันไปเห็นดอกไม้ก็ยิ้มให้ดอกไม้ซะหน่อยนะคะส่องกระจกก็ยิ้มให้ตัวเองหน่อยนะคะแล้วก็จะพบว่าโอเคชีวิตเรามันก็มหัศจรรย์เนาะวันนี้เรายังหายใจอยู่แล้วก็มีเรื่องราวสวยงามมันจะต้องเกิดขึ้นกับเราแน่ๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมพูดจาดีๆกับคนรอบข้างของเรานะคะพูดจาเพราะๆค่ะอะไรที่แบบไม่เคยทำลองทำดูนะคะให้เขาขนลุกไปเลยอะไรประมาณนี้ <laughs> เอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้ขอให้ทุกท่านดูเรื่องนี้นะคะลมหนาวและสองเราอย่างมีความสุขค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ